ที่กำลังหารถไว้ใช้นะครับรถครอบครัวนะครับที่งบไม่เกิน 1 ล้าน อยากได้รถปีใหม่ๆนะครับผมมีตัวเลือกนะครับ ผมบอกเลยว่า Fortuner คันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับในการซื้อและข้อดีในการซื้อตอนช่วงโควิดเนี่ยมันดียังไงนะครับฟรีดาวน์ไปนะครับสามารถออกรถ0 บาทได้ สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผม MUNGGON USED CAR นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับรถ New Arrive เข้ามาใหม่นะครับหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถที่จัดจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ที่เป็นรถครอบครัว PPV ครับ วันนี้นะฮะผมอยู่กับ Toyota Fortuner ครับผมตัวนี้นะฮะเป็นโฉมใหม่แล้วเขาเรียกว่า All New Fortuner นะครับรถคันนี้นะฮะมาในปี 2015 นะครับผมกับเครื่องยนต์ 2.4 VN Turbo ครับผมนะฮะโฉมตัวนี้เนี่ยจะเป็นโฉมตัวใหม่แล้วนะครับ และคันนี้เนี่ยได้บอดี้ใหม่หมดทั้งรอบคันเลยนะครับผมข้อดีนะครับของการซื้อรถที่ปีใหม่ๆนะฮะและเป็นช่วงโควิด -19 ด้วยนะครับ ข้อดีก็คือตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยถือว่าจับต้องได้นะครับ ราคาต่ำล้านหมดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นรถที่เจ้าตลาดเบอร์ต้นๆในประเทศไทยที่ขายรถครอบครัวและ ยอดจำหน่ายถือว่าจำหน่ายได้ดีที่สุดในประเทศนะครับ ต้องเป็นรุ่นนี้เลยฮะ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรถรุ่นนี้กันนะครับรถคันนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับโฉมปัจจุบันนะครับผมแต่ว่าจะมีตัว Facelift และที่เป็นตัว Legender นะครับแต่ตัวนี้ก็ยังปัจจุบันอยู่นะฮะรถคันนี้นะครับมาในปี 2015 ครับผมคันนี้ก็ดีไซน์จะได้เป็นดีไซน์หน้าใหม่เลยกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับผมไฟหน้าตัวนี้เป็น bi-beam LED นะฮะจะมีไฟ daylight มาให้ตรงนี้นะครับตอนสตาร์ทรถนะครับแล้วข้างล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกมาให้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพสวยมากครับคันนี้เนี่ยวิ่งมาแค่ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมเป็นรถมือเดียวนะฮะสภาพคันนี้ถือว่าสวยสดงดงามครับเป็นรถครอบครัวที่สามารถไปด้วยกันได้ทั้งบ้านเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบอดี้รถคันนี้กันบ้างนะครับว่าบอดี้รถคันนี้เป็นยังไงนะครับบอดี้คันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ สไตล์รถครอบครัวนะครับผมตรงนี้นะฮะก็จะได้ในส่วนของ คิ้วที่เป็นคิ้วดำมาให้นะครับตัดสีขาวนะครับแล้วมาดูล้อแม็กคันนี้ครับคันนี้เป็นล้อแม็กนะครับเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นได้ยางของ Bridgestone มาด้วยนะครับคันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูยางก่อนนะครับคันนี้ยางปีอะไรคันนี้ยางปี 2018 นะครับผมยางขอบ 18 ด้วยพอดีเลยครับยางเนี่ยก็ถือว่าไม่เก่ามากนะครับก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่แต่ว่าถ้าใครซีเรียสก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมตัวนี้ก็จะได้ของส่วนของไฟเลี้ยว กระจกมองข้างที่มีมาให้ในตัวนะครับ มือจับโครเมียมนะครับผมตรงนี้เนี่ยเป็น Fortuner ตัวใหม่แล้วเนี่ยกุญแจของเขานะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะจะเป็น keyless แล้วนะครับเราสามารถกดล็อกรถตรงนี้ และปลดล็อกตรงนี้ ได้เลยนะครับในที่ปุ่มปุ่มเดียวหรือว่าเอามือสอดเข้าไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ภายในห้องโดยสารของ Fortuner คันสีขาวแล้วนะฮะภายในนะครับผมบอกเลยว่าไอ้ที่มันเปลี่ยนมาเปลี่ยนโฉมเป็นรุ่นใหม่แล้วเนี่ยผมว่าภายในมันดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับและดูน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับไม่เหมือนตัวเก่านะถ้าตัวแชมป์เนี่ยผมจะขึ้นรูปให้ดูมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้ปึ้ง แต่พอเป็นคันนี้เนี่ยผมคิดว่าภายในเนี่ยเขาตกแต่งมาให้อย่างค่อนข้างที่จะหรูหราเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทรถคันนี้กันนะครับกุญแจแบบนี้วางไว้ได้เลยครับเหยียบเบรกครับจะมีปุ่มสตาร์ทฝั่งขวามือนี้เหยียบเบรกแล้วสตาร์ทได้เลย ประมาณนี้เครื่องดีเซลก็ไม่ได้ดังมากนะครับตรงนี้ก็กดเปิดสตาร์ทรถเสียงก็ปกตินะครับเวลาเราเปิดก็จะมีโลโก้ Fortuner ขึ้นมาต้อนรับเราให้ตรงนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้มาเดี๋ยวผมจะให้รีวิวออปชันกันบ้างคันนี้มีอะไรบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ คันนี้ได้ในจอที่เป็นจอทัชสกรีนมาหมดแล้วคือถ้าเป็นรุ่น Fortuner รุ่นใหม่เนี่ยจะได้ทัชสกรีนมา ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจนถึงตัวท็อปเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมพวงมาลัยตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมแบบ สี่ก้านนะครับ ประมาณนี้แบบทรงแบบนี้นะฮะพวงมาลัยแบบนี้แล้วก็มีลายไม้ตัดตรงนี้นะฮะ แล้วก็เป็น multifunction แล้วด้วยนะครับก็จะมีในส่วนของโหมดปรับพวกเสียงตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ปรับจอข้างหน้าตรงนี้ จอ interface ผมนะฮะสามารถดูได้เลยว่า รถคันนี้มีสถานะแบบไหนอยู่นะครับและน้ำมันวิ่งได้กี่กิโลนะครับและตอนนี้เข้าโหมดอะไรอยู่นะฮะตรงนี้จะแสดงผลทันทีฮะพร้อมกับข้างหลังผมตรงนี้นะครับก็จะเป็น paddle shift แล้วนะครับถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็จะมี paddle shift แล้วเอาไว้สำหรับขับขี่แบบซิ่งๆนะครับขี่สนุกสนานนะครับปรับตรงนี้ได้เลยนะฮะรถคันนี้นะครับเลขไมล์ 60,000 กับอีก 6,009 กิโลเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าไมล์คันนี้ค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับมาดูในโหมดของการขับขี่กันบ้างนะครับคันนี้นะครับจะได้โหมดการขับขี่มี2โหมดนะครับจะมี Eco Mode ตรงนี้ปรับเข้าไปก็จะประหยัดน้ำมันใช่ไหมฮะแล้วก็โหมด PWR Mode นะครับตรงนี้ ปรับได้เช่นเดียวกันกดปุ่มนี้เลยฮะ โอเคครับประมาณนี้ดีไซน์ก็สวยๆครับผมอยากให้ดูที่สภาพรถเนื่องด้วยมันเป็นรถที่ปีใหม่ๆแล้วเนี่ยจริงๆไม่ค่อยมีอะไรนะครับอยากให้ดูสภาพเบาะผม สภาพเบาะคันนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับผมเบาะไม่มีการแตกหักคันนี้ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับนั่งเนี่ยสบายและนุ่มมากนะครับผมวัสดุที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าให้มาได้อย่างครบครันและดีมากๆเลยครับรถ SUV เป็นรถ PPV แล้วเนี่ย Fortuner เนี่ยคันนี้จะได้ออปชันที่เยอะมากๆนะครับก็เบาะตัวนี้ของผมก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะฮะมาให้นะครับผมและในส่วนของข้างหลังนะครับตรงนี้นะฮะก็จะได้ในส่วนของแอร์นะครับที่เป็นแอร์บนหมดแล้วนะฮะคันนี้ก็สามารถปรับได้ผ่านคนนั่งหลังตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าอยากปรับเองนะครับคนนั่งหลังสามารถกดปรับเองได้เลยไม่ต้องรอคนข้างหน้าปรับให้แล้วนะฮะก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ข้างหลังของ Toyota Fortuner นะครับผมซึ่งเป็นตัวใหม่แล้วเนี่ยมันก็จะได้แพลตฟอร์มใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมว่ามันดูสวยงามมากๆเลยนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ครับก็คือเดี๋ยวให้สังเกตที่ไฟนะครับไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟอารมณ์แบบนี้เลยนะครับถ้าเปิดตอนกลางคืนเนี่ยถือว่าสวยมากๆครับจะเป็นเส้น2เส้นนะครับตัดมาให้นะครับยาวมาเลยนะครับและตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Fortuner นะครับเป็นโครเมียมมาให้นะฮะแล้วก็โลโก้ตรงนี้ อ่ะขออนุญาตเปิดฝาท้ายครับ คันนี้ก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับถ้าเป็นตัวใหม่ๆแล้วก็จะได้แบบนี้มาให้เลย นะครับผม พอสัญญาณหยุดก็คือเปิดเสร็จแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บของกันบ้างนะครับอันนี้คือที่เก็บของแบบ ปกตินะฮะประมาณนี้ก็ถือว่าเก็บได้แล้วนะครับและรถคันนี้สามารถพับได้แบบนี้เลยนะฮะสำหรับใครที่ไม่มีคนนั่งหลังตรงนี้แล้วก็พับแบบนี้แล้วก็ยัดของเข้าไปอีกเพื่อความจุใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ พับได้เลยนะฮะนี่แบบนี้เลยง่ายๆครับปุ๊บแล้วก็เอาตรงนี้ตะเกียบ มาคล้องไว้อ่ะเรียบร้อยครับง่ายดายมากนะฮะตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของได้เลยนะฮะ ประมาณนี้ครับเวลาปิดนะครับก็จะมีปุ่มตรงนี้บอกนะครับว่าสัญลักษณ์ให้ปิดนะฮะกดครั้งเดียวครับ ตรงนี้ก็จะปิดมาให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายนะครับและรถคันนี้เนี่ยมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ parking sensor รอบคันเลยนะครับสำหรับใครที่คิดว่ารถคันนี้คันใหญ่แล้วจะถอยหลังอะไรลำบากนะครับก็หายห่วงได้เลยครับเพราะว่าคันนี้มี parking sensor และกล้องถอยหลังมาให้ครบหมดเลยนั่นเองครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องของ Toyota Fortuner คันนี้กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม มาเลยฮะ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2.4 ลิตรนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องวางหน้านะครับคันนี้เนี่ยให้แรงม้ามาสูงสุดนะครับอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับก็ถือว่าไม่ได้น้อยไปไม่ได้เยอะไปสำหรับรถไซส์ขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็เครื่องดีเซลด้วยเนี่ยผมคิดว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยตีไปเลยนะครับวิ่งในเมืองนะครับผม 15 ถึง 17 กิโลลิตรนะครับผมแต่ถ้าวิ่งทางไกลก็ 18 ถึง 20 21 กิโลลิตรเลยนะครับผมนะฮะมาอยากให้ดูสภาพรถคันนี้นะครับสภาพรถคันนี้เนี่ยถือว่าสวยมากๆเลยนะครับแผงกันความร้อนนะครับยังอยู่ครบหมดไม่มีแตกหักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบหมดนะครับมอกแผ่นเพจเดิมจากโรงงานยังอยู่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยสวยสดงดงามมากๆครับคือผมบอกเลยว่าสวยที่สุดและติด top 10 คันในตลาดได้เลยว่าสวยที่สุดนะครับผมนะฮะอย่างที่สภาพนะครับรถของเรานะครับผมมี warranty ให้นะครับว่าเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่ออะไรมานะครับผมถ้าลูกค้าไปเช็คว่ารถของผมเนี่ยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายใดๆมาเนี่ยทางผมนะครับยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปเลยนะครับผมวันนี้นะผมก็ต้องขอฝากด้วยสำหรับ รถครอบครัวยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ครองใจ เพื่อนๆชาวไทยมามากกว่า 10 ปีนะครับกับรถคันนี้ฮะ Toyota Fortuner คันนี้ครับผมนะฮะใครที่กำลังหารถไว้ใช้นะครับรถครอบครัวนะครับที่งบไม่เกิน 1 ล้าน อยากได้รถปีใหม่ๆนะครับผมมีตัวเลือกนะครับ ผมบอกเลยว่า Fortuner คันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับในการซื้อรถนะครับผมประหยัดจากป้ายแดงไปก็ประมาณ 6-7 แสนแล้วนะฮะแล้วคุณได้รถสภาพที่เหมือนใหม่ไปใช้นะครับผมโอเคครับรถคันนี้นะครับ Toyota Fortuner ปี 15 เลขไมล์60,000 กิโลนะครับคันนี้นะครับผมสนุนตั้งขายอยู่ที่ 900,000 955,000 บาทเท่านั้นนะครับผมย้ำนะครับ 955,000 บาทนะครับคันนี้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 1 ล้านเลยนะครับก็คันนี้ก็ฟรีดาวน์ไปนะครับสามารถออกรถ0 บาทได้เลยนะครับเพราะว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะเกินด้วยซ้ำนะครับผมนะก็ฝากด้วยสำหรับรถครอบครัวยอดนิยมนะฮะกับ Fortuner คันนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับไปสู่เพื่อนๆของท่านนะครับให้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับนะฮะโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็ทีมงานศูนย์รถบ้านร้อยเอ็ดทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีรถรุ่นไหนมาใหม่ๆนะครับรถแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรารับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ